นะครับลุงพลป้าแตนเนี่ยต้องห้ามปรามยูทูบเบอร์ถ้าคุณยังไม่ห้ามปรามยูทูบเบอร์ ด่าไปเรื่อยๆด่าไปด่ามาใส่ร้ายแม่น้องชมพู่ใส่ร้าย นะตำรวจใส่ร้ายอัยการใส่ร้ายศาล เดี๋ยวจะโดนถอนประกัน นะเดี๋ยวจะโดนถอนประกันผมได้ข่าวมาแล้วว่า นะได้ข่าวมานะครับ ว่าทั้งอัยการทั้งแม่น้องชมพู่เนี่ยเขาเก็บรวบรวมข้อมูลอยู่การพูดการจาของลุงพลป้าแตนและ FC ทั้งหลายนะครับคุณไม่ห้ามปรามนะครับระวังจะโดนถอนประกันฝากไว้ อย่าเที่ยวไปด่าคนนั้นคนนี้ ใครก็จะวิพากษ์วิจารณ์ก็เป็นสิทธิ์ของเขาคุณไม่ชอบก็ไม่ต้องไปดูเขาก็แค่นั้นแหละเหมือนรายการผมเนี่ยใครชอบก็เข้ามาดูไม่ชอบก็ไม่เป็นไร นะเราให้ความรู้ และเตือนสติไปยังนายชัยพลและนางแต๋นระวัง จะโดนนะฝากนายชัยพลต้องห้ามปราม FC ระวังจะโดนถอนประกันผมทราบข่าวมา อัยการเขาดูอยู่ แม่น้องชมพู่ดูอยู่นะคุณจะไปวิพากษ์วิจารณ์อัยการไปวิพากษ์วิจารณ์แม่น้องชมพู่ วิพากษ์วิจารณ์คำตัดสินของศาลระวังจะโดนถอนประกัน จะโดนละเมิดอำนาจศาล และดูหมิ่นศาลจำคุก7 ปีนะระวังนะ เราอยากจะสู้คดีแบบไหนเราก็ว่าเราไปเราไม่ควรไปด่าไม่ใช่ว่าใครก็เห็นต่างก็ไปด่าเขา นะครับไปด่าเขาระวังระวังเตือนไว้ นะครับนะเตือนไว้นะครับด้วยความเคารพ นะนะด้วยความเคารพแล้วก็เคารพในความเห็นต่างของลุงพลป้าแตนระวังระวัง ไม่มีใครก็ไปเหยียบย่ำคุณได้หรอก นอกจากตัวคุณทำเอง ถ้าคุณไม่ได้ลักพาตัวน้องชมพู่หรือคุณไม่ได้พาน้องชมพู่ขึ้นภูเขาคุณก็มีสิทธิ์ต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์คุณก็ต้องชนะคดีถ้าสมมุติว่าคุณพูดความจริงและพูดทุกครั้งความจริงมันก็ต้องมีสิ่งเดียวเหมือนกันแต่ถ้าคุณพูดความจริง พูดทุกครั้งไม่เหมือนกัน นะคำพูดของคุณมันก็ไปอยู่กับร่องกับรอยมันก็ไม่น่าเชื่อถือคุณลองไปถามทนายความของคุณนะครับ นะคุณชัยพลนะครับด้วยความเคารพนะผมเองไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองอะไรกับคุณ คุณพยายามอย่าไปสร้างศัตรูเยอะ แล้วก็ห้ามปราม FC ก่อนให้ทุกสิ่งทุกอย่างจะสายไปคุณจะโดนถอนประกัน และสิ่งที่คุณพูดหลังจากศาลตัดสินจำคุกคุณเนี่ย นะมันเท่ากับการไม่ให้เกียรติไม่ให้เคารพศาล นะศาลบอกว่าคุณผิด นะถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ผิดคุณก็ไปร่างอุทธรณ์ยื่นคัดค้านคำพิพากษาของศาลไม่ใช่ พาทนายไปออกทีวีแล้วบอกว่าผมไม่ได้ทำผิดผมไม่ได้ทำผิดทั้งที่ศาลตัดสินว่าคุณทำผิดไปแล้วถึงแม้จะเป็นศาลชั้นต้น ระมัดระวังจะโดนข้อหาหมิ่นศาลเพราะศาลบอกว่าคุณผิดแต่คุณบอกว่าคุณไม่ผิด ระวัง เป็นห่วงนะครับ ใครที่มีความรู้ทางกฎหมายเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็เชียร์ลุงพลนะครับแล้วก็ยกยอปอปั้นไปนะแล้วก็วิจารณ์คำพิพากษาระวัง เตือนไว้นะครับระวังนะครับผมได้ข่าวมานะครับว่าอาจจะโดนเรียกไปสอบเกี่ยวกับเรื่องการละเมิดหน้าศาลและดูหมิ่นศาล และนายชัยพลจำเลยที่1ศาลจำคุก20 ปีระวังจะโดนถอนประกัน นะระหว่างการพิจารณาคดีในชั้นอุทธรณ์แทนที่คุณจะมานั่งไลฟ์สดขายสินค้ารับบริจาคทำมาหากินคุณอาจจะต้องไปอยู่ในคุกนะ อาจจะต้องไปอยู่ในคุกอันนี้ด้วยความหวังดีนะครับ ไม่มีใครเนี่ยเขาจะมาห่วงใยเท่าพี่เดแล้วจุกรู จุกรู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 นะพี่เดเนี่ยห่วงใยคุณนะ แล้วก็ฝาก FC ลุงพลนะอย่ามาด่าผมนะครับ นะแต่ด่าผมยังไงผมก็ไม่ฟ้องหรอกแต่ว่าอย่ามาด่าผมคุณเนี่ยจะเสียมวลชนไปผมเนี่ยเป็นปากเป็นเสียง นะครับเป็นปากเป็นเสียงแล้วก็คอยเตือนสติพวกคุณ เพราะว่าสมาชิกอะไรอะไรยูทูบเบอร์ของคุณมีแต่ยกยอปอปั้นขึ้นไปอ่ะ คุณมีความผิดก็บอกว่าคุณเป็นผู้บริสุทธิ์เท่ากับว่าคุณก็ดูหมิ่นศาลเนี่ย คุณไปวิพากษ์วิจารณ์ศาลได้ยังไงนะ บางคนบอกศาลเนี่ยตัดสินตามความเชื่อระวังมึงจะติดคุกกันเนี่ย แล้วลุงพลก็มีหน้าที่ห้ามปราม นะครับนะห้ามปราม นะอย่าไปบอกนะครับแต่ศาลตัดสินว่าลุงพลมีความผิดก็มีความผิดไม่ใช่บอกว่าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์จะบ้าหรือไง ก็ต้องบอกลุงพลว่าตอนนี้ศาลตัดสินว่ามีความผิดลุงพลก็ต้องไปหาทนาย แล้วก็เขียนอุทธรณ์ นะแล้วไปสู้ในศาลไม่ใช่มาสู้ทางมือถือหรือมาเอาชนะคดีทางทีวีระวังจะติดคุกซะก่อนเขารวบรวมหลักฐานกันอยู่ ไม่มีใครบอกคุณนะผมเนี่ยบอกผมมีแหล่งข่าวอยู่ระวังระวังเตือนภัยไว้ นะ นะครับเพราะฉะนั้นก็ฟังนะ แล้วเนี่ยวันนี้มันเกิดแบบเหตุการณ์แบบนี้นะฮะพี่น้องครับเพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับ นะเรื่องที่จอดรถก็ระวังนะครับมีปัญหาถ่ายคลิปเก็บหลักฐานไว้แจ้งตำรวจ นะหรือไม่ก็ฟ้องศาล นะการจอดรถขวางหน้าบ้านคนอื่นเนี่ยถือว่าเป็นการข่มเหงรังแกนะฮะสร้างความเดือดร้อนรำคาญมีโทษจำคุกไม่เกิน1 เดือนเป็นความผิดลหุโทษ เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนอย่าไปแก้ปัญหากันเองนะครับเนี่ยเรื่องชาวบ้านนะเอาก่อนนะฮะ เรื่องต่อไปเมื่อเช้านี้ผมก็นั่งดูข่าวหลายช่องนะครับทั้งอมรินทร์ทั้งช่อง3ทั้งไทยรัฐทั้งช่องวันช่อง8ดูหมดนะ การจะมาจัดรายการมาให้ความรู้อะไรกับประชาชนเนี่ยเราก็ต้องติดตามข่าวสารมาทุกช่องเนี่ย นะทุกช่องมีอะไรดีเราก็ดูหมดฮะช่อง7ช่องอะไรต่างๆนะภัยบนท้องถนนนอกจากจะเป็นเรื่องที่ของตกมาจากรถไฟฟ้าแล้ว นะสะพานถล่ม นะ แล้วก็อะไรแผ่นปูนร่วงมาอย่างแถวถนนพระราม2และถนนอื่นๆอีกมากมายอันนี้ก็เป็นความเรียกอะไรความช่วยของบริษัทรับเหมาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีหน้าที่ดูแลแต่กลับไม่ดูแลก็ยังมีประเภท เวลาเราขับรถติดไฟแดงในกรุงเทพหรือต่างจังหวัด นะครับก็จะมีเด็กมาเช็ดกระจก มีทั้งเด็กและเยาวชนมาเช็ดกระจก นะครับถ้าเราไม่ยอมไม่เช็ด แล้วเราไปถ่ายคลิปเด็กโมโห นะพอเด็กโมโหปุ๊บก็มาทุบกระจกเราชี้หน้าด่าเรานะครับนี่ก็คือเป็นปัญหาในท้องถนนนะปกติแล้วเขาห้ามนะครับแต่บนท้องถนนเนี่ยคุณจะมาทำมาหากินมาขายสินค้าขายกล้วยทอดอะไรเนี่ยมันทำไม่ได้ นะมันทำไม่ได้นะครับผิดกฎหมายนะขายสินค้าอะไรบนท้องถนนเนี่ยมันทำไม่ได้แต่ว่าความยากจนนะฮะ ความยากจนเนี่ยตำรวจจราจรเขาก็เลยปล่อยปละละเลยอารมณ์อร่วยไปบ้างแต่ก็ที่ทำมาทำมานี่ก็เหิมเกริมนะ ใครไม่ให้เช็ดกระจกไม่ให้เงินก็เป็นไงเนี่ย ทุบกระจกมันซะเลยนะครับนี่คือบ้านเราเพราะนั้นก็เมืองไทยนี่มันเต็มไปด้วย ภัยต่างๆเยอะแยะทั้งบนท้องถนน นะโจรลักทรัพย์ขโมยทรัพย์ เยอะแยะมากมายพี่น้องก็ต้องระมัดระวังก็ถ่ายคลิปไว้ นะการที่ไปทุบกระจกทุบอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ นะข่มขู่คุกคาม2ข้อหา ถึงแม้กระจกไม่แตกก็เรียกว่าพยายามทำให้เสียทรัพย์ ผู้ใดเอาไปเสียทำลายซ่อนเร้น นะซึ่งทรัพย์ของผู้อื่นหรือที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยโดยประการที่น่าจะทำให้ทรัพย์เสียหายเนี่ย นะอันนี้ก็เรียกว่าพยายาม นะครับพยายามนะครับเพราะฉะนั้นก็ไปแจ้งความแล้วก็ฝากตำรวจท้องที่ดูแลพวก นะเด็กและเยาวชนต่างๆที่ต้องออกมาทำมาหากินเนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจ ถ้าเป็นเยาวชนก็ทำความเข้าใจนะครับ อาจจะไม่ต้องถึงกับติดคุกติดตารางนะทำความเข้าใจเรียกพ่อแม่ผู้ปกครองปล่อยปละละเลยมันมีกฎหมายคุ้มครองเด็กนะครับเราเป็นพ่อเป็นแม่ไม่ใช่ มีลูกมีเต้ามาแล้ว นะครับก็ใช้ลูกไปทำผิดกฎหมายอายุ10 กว่าขวบไม่ถึง15 ปีก็ไปขายพวงมาลัยบ้างขายกล้วยแขก เช็ดกระจกนี่มันทำไม่ได้ นะครับ นะมันทำไม่ได้มันผิดกฎหมายนะเดี๋ยวนี้ก็ไปตามร้านอาหารเมื่อคืนนี้ผมไปนั่ง กินข้าวต้มที่ร้านโชคดีปากซอย นะครับนะเรียบคลอง2 25ใกล้บ้านผมเนี่ยใกล้ๆซาฟารีเวิลด์นะครับแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังเนี่ยบ้านผม มีบ้านพักอยู่ที่นี่ด้วย นะครับก็ปรากฏมันก็จะมีทั้งแม่ทั้งลูกเดินขายพวงมาลัยขายขนมขาย เกาลัดอะไรต่างๆนะครับคือการทำมาหากินเป็นเรื่องที่ดีก็ฝากคุณพ่อคุณแม่พาเด็กเยาวชนมาทำมาหากิน เพื่อให้ หาเงินหาทองมาใช้ในครอบครัวมันก็ทำได้แต่ว่าต้องดูว่าอย่าทำให้เด็ก นะครับเกิดความไม่ปลอดภัยเช่นบนท้องถนนเนี่ยมันไม่ปลอดภัยอันนี้ก็ฝากด้วย นะเยอะแยะหมดครับ ขายคนเดียวไม่มีคนซื้อต้องเอาเด็กใส่ชุดนักเรียนมานะใส่ชุดนักเรียนมาแล้วก็ยกมือไหว้คนจะได้เกิดความสงสาร นี่ก็เทคนิคการตลาดเขาเรียกว่าการตลาดนำสินค้าสินค้าอาจจะไม่น่าสนใจแต่พอเห็นเด็กมาขายปุ๊บ คนนั่งกินเหล้าเมายาอย่างผมเนี่ยนะก็ต้องไปไงอยากจะ ช่วยเหลือ นะครับนะก็อยากจะช่วยเหลือช่วยอุดหนุนอะไรต่างๆแต่ก็อยากจะให้มันเอาพอสมควรนะเอาพอสมควรนะครับก็ฝากไว้นะครับว่าให้พอสมควรเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันนะครับ นะทนายเดชาก็จะมาให้ความรู้กันนะครับข้อกฎหมายเราดูข่าวเสร็จแล้วก็มาดูทนายทนายก็ให้ความรู้ทางกฎหมายให้ข้อคิด นะครับอีกเรื่องนะครับสาวขโมยกาแฟ2 ขวดโดนพนักงานจับได้ นะครับ ชดใช้ค่าเสียหายกว่า 8,000 บาท กาแฟเนี่ยมันตกแล้วเท่าไหร่ขวดนึงคนน่าจะหลักร้อย อันนี้ไปขโมยเขาการลักทรัพย์เนี่ยจำคุก3 ปีแล้วก็ยอมความไม่ได้อันนี้เขาเรียกค่าเสียหาย 8,000 นะก็5 เท่า 10 เท่าอะไรก็ว่ากันไป ก็เป็นเรื่องปกติครับ นะคุณไปกระทำความผิดเกี่ยวกับการลักทรัพย์เนี่ยมาตรา334เนี่ยนะลักทรัพย์เนี่ยมูลค่าสมมติว่า2 กระป๋อง นะอาจจะสัก500 บาทสมมตินะผมก็ไม่รู้ราคาไม่เคยซื้อของก็มีแต่ลูกน้องไปดำเนินการ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราไปขโมยกาแฟเข้ามาก็มีความผิดฐานลักทรัพย์จำคุก3 ปียอมความไม่ได้อาญาแผ่นดินเพราะฉะนั้น500ก็อาจจะ10 เท่า ก็เป็น 5,000 หรือ20 เท่าก็ได้วันก่อนก็มี คนมาปรึกษาผม เดินทางไปที่ห้าง อีเกียแล้วไปขโมยกางเกงในเข้ามา3 ตัว ตัวละ300 900นะ